คุณลินฮะ คุณคิดถึงชีวิตการแต่งงานของคุณไว้ยังไงบ้าง อยากแต่งเมื่อไหร่ อยากแต่งกับผู้ชายแบบไหน
คุณอยากรู้ทำไมล่ะคะ
ผมอยากทราบนี่ครับ
ในสายตาคุณนะคะ คุณคิดว่าลินเป็นคนยังไงคะ
ก็ เป็นคนกลางๆจนผมเดาไม่ออกเหมือนกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณเป็นคนยังไง
แปลกดีเหมือนกันนะคะ บางครั้งเนี่ยลินเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลินเป็นคนยังไง
แล้วคุณอยากให้ตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนยังไงล่ะฮะ
ลินอยากจะเป็นคนธรรมดาธรรมดาค่ะอยากมีเลือดอยากมีเนื้อ อยากมีหัวเราะอยากมีน้ำตา
ขอให้มีความรักด้วยนะครับ เพราะว่า ถ้าหากคุณไม่มีความรักเนี่ยคุณจะเสียดายไปตลอดชีวิต คุณจะตายอย่างไม่มีความสุข วิญญาณคุณก็จะไม่สงบ
ทำไมคุณถึงกลัวว่าลินจะไม่มีอะคะ
แสดงว่าคุณมีใช่ไหมฮะ ถ้าอย่างนั้นผมขอได้ไหมครับ
ลิน ขอคิดดูก่อนแล้วกันนะคะว่าลินควรจะให้คุณหรือเปล่า
ทำไมล่ะฮะ ผมน่ารังเกียจมากสำหรับคุณใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ค่ะคือ ลินเป็นคนที่ตัดสินใจเร็วไม่เป็นนะคะแค่นั้นเองค่ะ
ขอโทษนะจ๊ะคนแก่ขอขัดจังหวะหน่อยนะ
แม่คะ
ลินจ๋าแม่ว่าลูกไปอาบน้ำแต่งตัวดีกว่านะจ๊ะเดี๋ยวก็จะได้เวลาทานข้าวแล้วล่ะนี่พ่อก็กำลังอาบน้ำแต่งตัวอยู่เหมือนกันเลยนะ
ค่ะ
คุณภูวดลก็อยู่ทานข้าวกับเราด้วยกันที่นี่เลยกันแล้วกันนะคะเพราะว่าปกติที่บ้านนี้เนี่ยก็ทานกันแค่พ่อแม่ลูกสามคนเท่านั้นเองมันเหงา นานๆทีจะมีแขกเรือมาเยี่ยมสักทีนะคะ ไม่ต้องเอ่อคิดอะไรมากเลยคิดซะว่าเป็นกันเองกันแล้วกันนะคะนอกจากว่าคุณภูวดลจะมี นัดไปรับประทานข้าวที่ไหนกับใครถ้าไม่มีก็เชิญนะคะ
คุณครูอยู่นะคะเดี๋ยวคุณจะได้รู้จักพ่อลินด้วยค่ะ
ผมเองก็ไม่ได้มีนัดรับประทานอาหารที่ไหน กราบขอบพระคุณคุณหญิงมากนะครับที่กรุณา
โอ้ตอนนี้ไม่รู้ใครกรุณาใครกันแน่ละจ๊ะ
ลงนิดเหรอ มันมาจริงๆแล้วนั่นเนี่ย ตอนนี้มันอยู่ที่บ้านอานะ
ผมทราบแล้วครับคุณอา สายของผมสะกดรอยตามมาทุกระยะ รับรองว่าไม่คลาดสายตาเด็ดขาดครับ
ในเรื่องการกินอาหารเนี่ยนะ ถ้าเรากินแต่น้อยแล้วก็เลือกกินที่มันมีประโยชน์แล้วก็ออกกำลังกายบ่อยๆออกให้มากๆสม่ำเสมอเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราดีขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ของมันๆนี่ต้องลดนะ ไม่ได้เลย เออแล้วคุณนี่ดื่มเหล้าป่ะ
ก็มีบ้างครับแต่ว่าไม่บ่อยนะครับเฉพาะเวลาออกงานสังคมเท่านั้นนะครับ
อืมแล้วบุหรี่ล่ะ
<laughs> บุหรี่นี่ผมไม่แตะเลยฮะเพราะว่าผมถือว่าเป็นการเผาเงินโดยที่ หาผลประโยชน์ไม่ได้เลยฮะ แล้วก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพด้วยครับ
โอ้ดีจริงๆนะ
แหมไม่คิดเลยนะคะว่าจะมีคนหนุ่มคิดแบบนี้สมัยนี้แล้ว
ผมนะคุณหญิงไม่เคยกลัวตายเลยนะ แต่มันกลัวโรคภัยไข้เจ็บเท่านั้นนะ
แหมฉันก็เหมือนกันนะคุณเนี่ยถึงได้พยายามหาอะไรทำอยู่เรื่อยๆไงไม่นั่งนั่งนอนนอนอยู่เฉยๆกลัวโลกถามหาน่ะ
จริงนะคะ คนที่ active อยู่ตลอดเวลานะคะ จะแข็งแรง แต่คนที่ป่วยอยู่บ่อยๆนะคะ ดูแลวส่วนมากจะเป็นคนรวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
นี่ลูกธรรมชาติถึงได้ลงโทษทางอ้อมไงจ๊ะคือคนเราเนี่ยนะเกิดมาไม่ใช่เพื่อให้มานั่งนั่งนอนนอนอยู่เฉยๆแต่เกิดมาเนี่ยจะต้องทำงานนะจ๊ะเอ่อถ้าสมมุติว่าคนเราเนี่ยอุตรินั่งนั่งนอนนอนอยู่เฉยๆเนี่ยธรรมชาติก็จะลงโทษนะพระเจ้าเนี่ยจะไม่ปล่อยให้เอ่อคนเราเนี่ยเกิดมาสุขสมบูรณ์ไปซะหมดทุกอย่างหรอกนะไม่ให้เกินความพอดี คุณภูวดลว่าจริงไหมคะ
คงจะจริงครับ
เป็นไงคะกับข้าวบ้านนี้อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยครับคุณหญิงนี่ผมเดาว่าต้องเป็นฝีมือของคุณหญิงทำเองแน่ๆเลยใช่ไหมฮะ
อ่าแน่นอนสิคะ แม่เนี่ยจะทำอาหารเองทุกอย่างเลยค่ะ
อร่อยมากจริงๆนะครับคุณหญิง นี่ผมไม่ได้ยอนะครับ
โอ้คุณภูวดลเนี่ยปากหวานจังเลยนะช่างพูดเอาใจคนแก่นะ
โอ้แม่คะคุณภูนะคะ เป็นคนที่ช่างช่างคุยนะคะ ตั้งแต่ที่เรารู้จักกันเนี่ย คุณภูจะมีเรื่องราวมาเล่าอะไรให้ลินฟัง และลินก็ต้องเอากลับมาคิดทุกครั้งเลยค่ะ
ผมว่าการที่เราเป็นคนช่างคิดเนี่ยดีกว่าเป็นคนที่ ไม่คิดอะไรเลยฮะเพราะว่า คนช่างคิดเนี่ยมักจะเป็นคนที่ฉลาด
ในระหว่างที่เรากำลังค้ำแข้งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ แล้วกินแมคโดนัลล์เป็นอาหารค่ำ ในภูวดลธารทอง คงกำลังมีความสุขอยู่บนโต๊ะอาหารบ้านอลิน แล้วก็กำลังกินอาหารที่แสนอร่อยฝีมือของคุณอาหญิงอรไทย แล้วก็กำลังนั่งอยู่ข้างๆอลิน บนเก้าอี้ตัวเดียวกับที่เราเคยนั่งเป็นประจำ ในภูวดลธารทอง มันมีดีมาจากไหนที่พระเจ้าประทานโอกาสทองแบบนี้ให้คนอย่างมันได้ลิ้มรส
มันมีดีมากแค่ไหน ที่มันได้อยู่เคียงข้างอลินแทนเรา ยิ่งคิดก็ยิ่งแค้น ถ้ามันมีดีมากไปกว่าเราสักนิดเราจะไม่ว่าอะไรสักคำเดียว แต่ในเมื่อมันเป็นมารร้ายที่แฝงตัวมาในคราบของสุภาพบุรุษ มีเหรอที่คนอย่างเราจะยอมแพ้ง่ายๆไม่มีวันซะหรอก ในภูวดลพานทอง จงจำเอาไว้ว่านี่จะเป็นโอกาสแรกและโอกาสเดียวเท่านั้น ที่คนอย่างมันจะได้นั่งเสวยสุขอยู่บนเก้าอี้ที่เราเคยนั่งอยู่ประจำแค้นนี้จะต้องได้รับการชำระอย่างสาสม เราคิดออกแล้วว่าเราจะทำยังไง
เฮ้ยวี นี่ลือสามารถหาเบอร์มือถือของอาจารย์นพเก้าสุภเลิศได้ปะวะ
ไม่ต้องไปหา เบอร์มือถือเบอร์เพจเจอร์ เบอร์ที่ห้องในคอนโด หรือแม้กระทั่งเบอร์ที่ทำงานของอาจารย์นพเก้า ว่ามีครบหมดแล้วอะ
ลือนี่มันมือโปรระดับเซียนจริงๆ
เออแล้วคุณภูวดลพักที่ไหนคะ
ผมพักอยู่ที่คอนโดแถวสุขุมวิทครับ
แล้วบ้านจริงๆล่ะคะ
บ้านจริงๆก็อยู่แถวปากน้ำฮะ
อืมอากาศคงจะดีนะดีกว่าในตัวเมืองเนี่ย
ครับ
แล้วเอ่อทำงานที่สถานทูตมานานหรือยังคะ
ก็นานพอสมควรนะครับ
แล้วนี่คิดว่าจะทำงานอย่างนี้ตลอดไปเลยเหรอคุณไม่ลองคิดว่าจะขยับขยายตัวเองไปทำงานอย่างองค์การระหว่างประเทศอะไรบ้างเนี่ย
ผมก็คิดอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมเองก็ติดขัดอยู่หลายเรื่องอยู่เหมือนกันฮะ คือ ผมไม่มีปริญญาหรอกนะครับผมมีแต่ประกาศนียบัตร และอีกเรื่องหนึ่งก็คือผมไม่รู้ภาษาฝรั่งเศสฮะ
ก็เริ่มเรียนตั้งแต่เดี๋ยวนี้ก็ได้นี่นะมันไม่มีอะไรหรอกที่เรียกว่าสายเกินไปสำหรับการเรียนรู้ในชีวิตคนเราอ่ะจริงไหมคุณ
<laughs> มันก็จริงของท่านนะครับ แต่สำหรับตัวผมเองตอนนี้คงไม่มีเวลาที่จะเจียดตัวเองไปเรียนหรอกครับเพราะว่า งานพิเศษที่ทำอยู่เนี่ยก็เต็มมือแล้วละครับ ถ้าผมจะไปเรียนเนี่ยผมก็คงต้องเลิกทำงานพิเศษแล้วก็เสียเงินเสียโอกาสดีๆไปอีกหลายทอดแล้วฮะ
ฉันคิดรอบคอบดีจังนะ
ครับณเวลานี้ผมคิดแต่จะทำมาหากินแล้วก็ สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างหลักฐาน นี่ผมก็คิดจะปลูกบ้านอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่ามาถึงตอนนี้ผมยังคิดไม่ออกเลยครับว่า จะปลูกแบบซื้อที่มาแล้วปลูกบ้านเองหรือไม่ ก็ซื้อแบบบ้านผ่อนส่งดี คุณหญิงครับ
คะ
คุณหญิงช่วยกรุณาแนะนำผมหน่อยสิครับว่า ผมควรจะเลือกแบบไหนดีฮะ
ปลูกเองถ้าจะดีกว่านะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าจะซื้อแบบผ่อนส่งเนี่ยก็คงจะต้องดูให้ดีนิดนึงเพราะว่าบางทีสร้างชุยๆแล้วก็อาศัยโฆษณาเข้าแล้วก็แต่ตกแต่งภายในโปะสีโปะสันอะไรเข้าไปดูสวยงามแต่ความจริงอ่ะไม่แข็งแรงเลย
<laughs> นั่นสิครับผมเองก็กลัวเจอแบบนั้นอยู่เหมือนกันนะฮะก็เลยยังไม่ยอมมีบ้านสักที สู้ดูๆไปก่อนดีกว่าครับ ผมว่ามันสำคัญมากเลยนะฮะถ้าหากว่าซื้อบ้านมาแล้วเราไม่ถูกใจแล้วก็ ต้องอยู่กับมันไปตลอดชีวิตเนี่ย คงไม่ไหวแน่ละครับจะขายก็ขายยากนะฮะ เราไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า ปลัดกระทรวงและคุณหญิง จะให้ความเป็นกันเองกับเราจนเรารู้สึกสบายใจเช่นนี้ ท่านทั้งสองเป็นผู้ใหญ่ที่ธรรมดาธรรมดา ไม่เจ้ายศเจ้าอย่างแบบที่ฤทธีบอกเรา บรรยากาศรอบตัวเราจึงดูอบอุ่น จนเรารู้สึกได้ เราคิดว่าอารินเป็นผู้หญิงที่มีความสุขมาก ท่ามกลางชีวิตที่ดิ้นรนของเมืองหลวง หล่อนมีทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่คนทั้งหลายปรารถนา เพราะหล่อนมีครอบครัวที่อบอุ่น มีพ่อแม่ที่เข้าใจชีวิตและไม่ประมาท ความไม่ประมาทของพ่อแม่ จะช่วยปรับอุณหภูมิในบ้านให้อบอุ่นอยู่เสมอ และนี่คือบรรยากาศที่เราต้องการ ไปช้าๆแต่แน่นอนและก็มั่นคง